สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมในเกม Honkai Star Rail นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่น Honkai Star Rail นะทุกคนเราเปลี่ยนบรรยากาศจากการเล่น L มาบ้างเนาะเราเล่น L มาแบบสนั่นแล้วอะเรามาเล่น Honkai Star Rail กันดีกว่ามาตลกตลกนะครับทุกคนก็วันนี้จะมาลง Pure Fiction นะครับทุกคนซึ่งผมก็ลงไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมันไม่เต็ม แปดหมื่นแต้มเนาะ นี่นี่ผมไม่ดูมันเจ็ดหมื่นเจ็ด ทีมที่ผมใช้ลงตอนนั้นมันเป็นทีมอย่างนี้ทุกคนแต่ว่าผมเพิ่งได้นี้มา Herta E สอง บอกเลยว่าสนั่นมาก Herta The Herta E สองอ่ะ E สองอ่ะ E สองอะไรวะ E สองอ่ะสนั่นมากเราจะมาลงทีมนี้นะทุกคนทีมบนจะเป็น Acheron นะครับทุกคนเดี๋ยวทีมล่างจะเป็น Herta เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า เราผมใช้ตัวบิวประมาณไหนนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น Acheron เนาะทีมแรกก็ผมว่าบ้านๆนะสำหรับผมหกสิบเจ็ด หนึ่งหกสองเนาะ แล้วก็เป็น Light Cone เพล่าโอ้ยค้างอะไร Light Cone เพล่าขาดสามนะครับทุกคน แล้วก็เทสประมาณนี้เลยก็ max นะครับ ลิลิกก็เป็นเซตนี้เลยที่ Acheron เขาใช้กันเนาะ แล้วก็นี่ของ Universe ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น อี ศูนย์ เลยนะ อี ศูนย์ เลยบ้านๆเลยบ้านๆเลย เพล่าก็บ้านๆทุกคน stat สี่สิบ เจ็ดสิบสี่อันนี้เป็น Light Cone กิจกรรมเนาะขัดห้า เทสก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอัพแค่นี้ ลิลิกก็เป็นเซตความเร็วนะครับทุกคนฟื้นฟูนะฟื้นฟูแล้วก็เป็นอยู่เป็นอันนี้ความเร็วแล้วก็ อี หก นะครับแล้วก็เป็นเจลชิลเจลชิลก็อันนี้ก็มีประจำตัวขัดหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้อัพเต็ม ตัวไวไงตัวไวก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นเซตความเร็วนะครับทุกคน นี่เนาะสี่ลมสนั่นแล้วก็เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับทุกคน ก็เป็น อี ศูนย์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็บ้านๆเลยครับทุกคน นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นี่นำมาฮิวเนาะก็ประมาณนี้หลายคนก็เป็นของกาลาเกอร์นะครับทุกคน ขาดห้าแล้วก็ อี หก อีลิกก็เป็นเซตทำลายเอ่อเซตเอฟเฟกต์ทำลายล้างนะครับทุกคน ตามนี้เลย ต่อไปเป็นทีมเฮอร์ต้าทีมเฮอร์ต้าก็ค่อนข้างพรีเมียมนะครับผมถึงว่าเฮอร์ต้าตัวนี้แพงมากเฮอร์ต้าผมอยู่ที่แปดสิบหกแล้วก็หนึ่งร้อยสามเนาะ ส่วนหลายคนเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับเป็นประจำตัว อาร์ หนึ่ง แล้วก็เทสเต็มหมดเลยลิลิกก็เป็นลิลิก ใหม่นะครับทุกคนจะเรียกว่าใหม่ไม่ได้มันใหม่เมื่อ patch ที่แล้ว นะครับทุกคน แล้วก็เป็น อี สอง ซึ่งแพงมากเอาไม่กล้าผมอวยไงเฮอร์ต้าคือตึงอันนี้เฮอร์ต้าเล็กนะครับทุกคนก็ บ้านๆนะครับทุกคน ผมไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ผมเอามาใส่แบบใส่เฉยๆใส่ให้เฮอร์ต้าแบบแบบมีอันนี้เฉยๆมันต้องมีปัญญาสองตัวเพื่อเพิ่ม cri dam แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันน่าจะไม่ผิดแล้วก็ อี หก นะครับทุกคนผมจะไม่ใช้ Robin นะผมจะใช้เป็น เอ็ม ซี นะครับทุกคนเพราะว่าดึง turn สนั่นผมชอบดึง turn ของ เอ็ม ซี มาก เอ็ม ซี ก็เป็นประมาณประมาณนี้ทุกคนเน้นไปที่ cri dam เนาะสองหนึ่งแปดนะครับผมได้ไปนี้ไอดีผมได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ Light Cone เป็น Light Cone ในคนร้านค้าทุกคน เราก็ซื้อซื้อมาแล้วก็ขัดห้า เทสก็ประมาณนี้ทุกคนเทสก็แค่นี้เอง ลิลิกก็เป็นเซตรวมเนาะเป็นความเร็วความเร็วแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ อี หก ธรรมดาครับทุกคน แล้วก็เป็นอเวนเจอรีนนี่เอามาเฉยๆ <laughs> เอามาแบบรอใส่โล่ใส่อะไรเฉยๆนะทุกคน ที่จริงถ้ามีหัวหัวก็จะดีกว่านี้นะทุกคนในทีมนี้เนาะ ก็เป็นไลโคนเซอร์พาร์ดขาดสองนะครับทุกคน แล้วก็เป็น อี ศูนย์ เนาะ แล้วก็รีลิกก็ใส่ def def สนั่นหวั่นไหวแล้วก็มีต้านทานสถานะด้วยนิดนึงเนาะ แล้วก็เทสก็อัพเต็มตัวนี้ก็อวยละ <laughs> อวยสนั่นมาทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมบนและทีมล่างเนาะเราก็ใช้เป็นอันนี้ทีมบนใช้เป็นท่าไม่ตายนะครับ แล้วก็ทีมล่างเราก็ใช้เป็นอันนี้นะครับทุกคนอันนั้นบนสุดเนาะ มาครับทุกคน ปึ๊บโอเค
ここは危険です。慎重。
ปึ้งแล้วก็ปาดตึก
過去に
อชลอนผมธรรมดามากแต่บางมาก อชลอนผมบางมากทุกคนเลือดสามพันเนี่ยเลือดสามพันจริงๆบางจริงๆ
火に油を注ぐのは楽し八角お褒めにはせっかくですから、
แบบสามพันอะสามพันสิบสองอะมีติ่งสิบสองด้วยอะ
ぜひ召し上がってください。
โอเคตีกาลเกอร์ตีกาลเกอร์ตีกาลเกอร์อย่างเดียว
涙
คือ ปึ้งปึ้งปึ้ง
降りてあふれる。
ปึ้งหกแสนหนึ่ง เฮล่า
おや、
ตึก อันติ
捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
โอเค ไป
涙
ตึบ ตึบตึบ
降りてあふれる。
ปึ้ง ตึบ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 
お仕置きされたい。
กาลเกอร์เตะปึกปึก ช่วยตีกาลเกอร์กับ กับกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่เพลากับอาเชลอนได้ไหมคือมัน สองตัวนี้มันค่อนข้างบางอ่ะ โอ้โหแล้วโฟกัสอาเชลอนสนั่นเลย โอ้โห ถามจริง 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 กาลเกอร์หนูยังมีมีมีประโยชน์ไหมนะที่จะรับ damage ให้เนี่ยฮัลโหล
まだ立ち上がりますか？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
โอเค โอเคเราปาดได้เลย
涙
ตึบ ตึบตึบ
降りて
ผืดปึ้ง แล้วก็ กดอันติกาลเกอร์ไปเลย ตึบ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  เจ็ดแสนเลยอะเมื่อกี้
さあ、存分に味わえ。
เออ แล้วก็ติดฮิวไว้ที่ตัวกลางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
後手に回ってみましょうか。
เอ่อ skill point ได้อยู่
八角。
เออ แล้วมันก็จะตีเราเองปึ๊บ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  ตึบ ปึ๊บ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 โอเคอันติ
お褒めにはせっかくですから、
ตอนนี้อาเชลอนกำลังจะตาย
ぜひ召し上がってくだ
โปรดอย่าตีอาเชรอนฉัน please
出発の時間だ。引導を渡そう。
เออ
敵ターゲットを確認。
โอเค
敵データ集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
เออ
動かない方がいいです。
涙。
ไปอาเชรอน ปึ้ง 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 เท่าไหร่ ปึ้งล้านสาม เอาไอ้ห้องอ่ะ เออ
涙。
แล้วเก็บมันตีกาลาเกอร์ไปทุกคน ไว้ในเล่นใน phase ถัดไป phase นี้มันน่าจะจบทันอยู่
この程度。
เพราะเอากาลาเกอร์ไปเตะฮิวเอาปึ๊บปึ๊บนี่ โอ้ย
しい感覚。
เลิกยุ่งกับ
敵データ集捕獲マーク起動。
อันนี้ผมสักที
愉快な反撃の時間です。
อาเชรอนผมสักที เป็นไรอาเชรอนผมเนี่ย โอ้ย โอเค
おや？
後手に回っ
ต้องเอากาลาเกอร์ฮิวนะ
お褒めにあせっかくですから
ไม่งั้นคือ อาเชรอนไม่ได้ ulti สักที
召し上がってください。
โอ้ย โอ้ย
飲め。
消し
โอเค
涙。
เตรียมคิด อือ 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 มันลง turn มา turn ที่หนึ่งเลยทุกคนน้อยวะ โอเค ปึ๊บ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 ไม่รู้จะทันไหมนะ
敵データ捕獲マーク起動。
เนี่ยมันลง turn อะ
愉快な反撃の時間です。
อีกนิดนึงมันจะลง turn ที่หนึ่งแล้วอะ
あなた、それとも運命の全てが消える。
เออ คาราเกอร์มา
生命さあ、存分に味わえ。
เออไม่รู้จะถึงสามหมื่นไหมทุกคนปกติทีมเนี้ยมันเล่นได้อยู่นะ ใน Pure Fiction อะ
火力が足りない。
โอเค
涙。
ปึ๊บ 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 เออล้านห้า โอเค
涙。
ปึ๊บ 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 ถือปึ้งล้านสอง
こちら側が優勢です。おや？
เออ
いた。敵データ収集捕獲マーク起動。
โอเค
愉快な反撃の時間です。
แปะ ไม่น่าทันว่ะทุกคน ไม่น่าทันสี่หมื่นนะเนี่ย ปกติทีมเนี้ยมันถึงสี่หมื่นอะตอนผมเล่นอะเมื่อกี้มันโดนมอน เมื่อกี้แบบอาเชรอนโดนมอนขัดก่อนอะมันก็เลยแบบไม่ได้กด ulti ตอน turn ที่สองอะทุกคน get ไหม
お褒めにあずかせっかくですから、
ถ้ามากด ulti ตอนแบบตอนตอนแบบ turn ที่สองอะมันจะจึ้งกว่านี้
ぜひ召し上がってください。
またか。
แต่น่าจะทันมั้งไม่แน่ใจว่ะ
涙。
เพราะมันถึงสามหมื่นเองทุกคน แล้วเรากำลังจะหมด turn แล้วอีกนิดนึงอ่ะ เออ เออ ปึ๊บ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  เออ โอ้ย จึบจึบ เออ โอ้ย
まだ立ち上がりますか？
โอ้ย เว้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้เมนอะไรอ่ะ เอ่อเดี๋ยวผมกด Acheron ไว้ก่อน จึบหนึ่ง อืม
動かない方がいいですよ。
โอเคตรงนี้เราจะต้อง ใช้ เจียวชิวหนึ่ง
火力が足りない。
อืมอันนี้บัฟ
お褒めにあせっかくですから、
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันตีเรียงเลย
ぜひ召し上がってください。
敵データ収集か捕獲マーク起動。
น่าจะทันมั้ง ผมว่าทันโอเคทันอยู่เมื่อกี้ damage อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนที่โดนอะ
愉快な反撃の時間です。
ที่แบบ มอนโดนเมื่อกี้คือแบบแผลสาหัสเลยอะ ปึ๊บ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 
涙雨。
ปึ๊บ ปึ้งปึ้งปึ้ง
は溢れる。
ตายปะ ตายอยู่โอเคถึงสี่หมื่นอยู่ทุกคน นึกว่าจะไม่ถึงตอนแรก my god โอเค มาทีมเฮอร์ต้านะทุกคนทีมนี้น่าจะง่ายนะ เพราะว่าโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะบั๊ก เออ เออผมว่าแปลกๆไม่เป็นไรหรอก
これだけ。パーツアップグレード。
เออ ไป ว่าทีมนี้น่าน่าจะง่ายอยู่นะครับ เพราะว่า คือ คือไม่ใช่แหละนะ <laughs> เดอะเฮอร์ต้าผมมันแบบ มันสนั่นนะทุกคน
何見てるの？
เออ
はっと。
เออ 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 โอ้ยทำไมน้องเมมโดนวะ มา เฮอร์ต้าหมุน
美人見たことないの？
เราก็ไม่หมุนเหมือนกัน
まあ、崩れちゃえ。
เฮอร์ต้าเล็กหมุนตัวเฮอร์ต้าใหญ่หมุนกุญแจ
遊んであげるよ。
ก็ยังคงหมุนอยู่ทุกคนนะเฮอร์ต้าก็ก็ยังหมุนอยู่นะ โว้โว้โว้อะไรอ่ะ กูรู้ลิงโต
私だけこんな大きなダイヤモンドあげるね。
งงไปเลย
好奇心は答えは
ปื๊ด
から。
ปึ้งสี่แสนเก้า ปื๊บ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  เออจึบจึบ
くるくる。
เออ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 อะไรไม่รู้นะเนี่ย
進歩なし。
ปื๊ด ปลา
くるりん。
กูดูลิง ตายตั้งแต่กูดูลิงแล้วอ่ะคืออะไรวะ โอ้ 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 มอนแบบสนั่นน่ะ ทุกคนมาเราหมุนกุญแจดีกว่าว่าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ เอ่อหมุนกุญแจไว้ที่ตัวกลางตึบตึบตึบปึ๊บ
夢中になって。
ปึ้งสองล้านสองไม่กอด กูดูริงกูดูริง โอ้ย เอาเวนเจอรีน
全てを失う。
แต่มันจริงทุกคนทีมทีม เฮอร์ต้ามันจริงผมชอบมากเล่นกับคุรุคุรุด้วย เดี๋ยวเราเซนตีเฮอร์ต้าเลย
答えは
จืบซึบ
ないんだから。
ปึ้งหกแสนสาม เฮอร์ต้าเล็กหมุนหมุนหมุน โอเค ulti เฮอร์ต้าเล็กจึบ จึบ ปึ้ง เฮอร์ต้าปึ้งแล้วจะได้น้องเมมแล้วน้องเมมมา buff พอดีจึบเรามีอยู่สามมันทุกคน stack เห็นปะมีสามมันอะแข่งกุญแจสามครั้งไปเลย จึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมูชิโนใจสองล้านเจ็ด โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่ โอเคเออ เอ้ยน้องเมมโดนว่ะ โอเค ตึ๊ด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 ไป เรามีมอนห้าตัวเอ้ยไม่ใช่มอนเรามีตัวละครห้าตัวฝั่งเราอะคือโล่อเวนเจลีนคือสนั่นอะหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ้งสองล้าน รอบละสองล้านอะทุกคน ปึ้ง คือซึ่งเกินอะผมชอบมากผมเลยปลด อี สอง มาผมอยากได้ อี สอง อี สอง คือสนั่นจริงๆทุกคนแล้วมี stack กุญแจสนั่นอะทุกเห็นปะตอนนี้ยังเหลือสามอยู่เลยอะ ตึบตึบตึบ คือที่น่าใจล้านเจ็ดโอ้ my god ไปน้องเมม น้องเมม ควันควันน้องเมมควันควัน ตึบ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 เออเฮอต้า อืมไปเตรียมกุลุกุลุ
こんな大きなダイヤモンドあげるね。
ปึ๊บปึ๊บปึ้งแปดหมื่นห้าวะเออ แต่ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไร <laughs> เอาไปเจรีนเราสนั่นเพราะเรามีตัวละครห้าตัวคือแล้วเขาตีหมูไงเอาไปเจรีนแล้วก็ เงินโปรยเงินสนั่นอยู่แล้ว มา ตึบหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ้งสองล้านหนึ่งแม่โคตร อี สองมันดีอย่างงี้นี่เองตอนแรกผมมี อี หนึ่งทุกคนผมเล่นด้วย อี หนึ่งเนาะ แล้วแบบ อี หนึ่งมันก็สนั่นแล้วอะแต่ อี สองแบบ คือสนั่นกว่า อี หนึ่งอีกอะ
答えは
ชอบมาก
だから。
ตอนนี้ตู้เฮอร์ต้ากำลังจะไปนะทุกคนทุกคนก็ใครที่ยังลังเลว่าจะกด อี สอง เฮอร์ต้าเนี่ยไหมผมแนะนำกดเลย โคตรตึงคุณเห็นปะสองล้านห้า เรามี stack กุญแจเหลืออยู่นะตั้งสองอันอะทุกคนดูดิ ซึ่งตอนเนี้ย อาเจนติกำลังจะตาย ทุกคนดูอาเจนติกำลังจะตาย เออ เราฟื้นพลังให้น้องเมมเลย ตอนนี้อาเจนติกำลังจะตายทุกคนเราเหลืออีกสอง turn นะ คือ อี สองโคตรจะจึ้งอ่ะ เออ เนี่ย คือเอาเวนเจลินเราโปรยเงินสนั่น เออ จะตีเฮอตะ ถือ ปึ๊บปึ้งสี่หมื่นแปดมา ไข่กุญแจปึกปึกปึก อือหลานเจ็ดกูดูริงอือ อือ อือ
答えは。
นั่นเดดคาระปึ้งเข้าแสน แสนสาหัสแล้วตอนเนี้ย อาเจนตีคือแบบ จบได้ปะอันนี้คือจบได้ไหมยังไม่ได้หรอกมั้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือซีน่าใจล้านเก้า แล้วเราฟื้นนี่ให้น้องเมมเลยทุกคน อุ้ยจบได้ว่ะ แต่เหลือ turn นะ โอ้โหโคตรอึ้งอุ้ยชอบมากเลยอ่ะชอบเฮอชอบ Herta อี สองมาก The Herta ทุกคนแล้วก็ผ่านไปแล้วเนาะกับ Pure Fiction ห้องแรกคือมันด้วยความที่มันเป็น อี ศูนย์ กันซะส่วนใหญ่เนาะหมายถึงว่าตัวห้าดาวเราเป็น อี ศูนย์ กัน ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแต่พออันเนี้ยตัวห้าดาวเรามี อี สอง อี สอง หนึ่งตัวคือ สบายเลยอะ คือผ่านเลย Pure Fiction นะทุกคน นี่แปดหมื่นแต้มแล้ว ก็จบไปไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ Herta แรงจริง คลิปนี้คลิปนี้สรุปเลยว่า Herta The Herta แรงจริงๆ อี สอง แบบ สนั่นอะทุกคน อี สอง คือสนั่นมาก คือ อี หนึ่ง มันก็สนั่นแล้วนะ แต่ อี สอง สนั่นกว่า อี หนึ่ง อีกแบบ สนั่นแบบเออขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ย แล้ว stat ผมก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นทุกคนเห็นปะ crit dam แค่ร้อยหนึ่งกับ crit crit rate แค่แบบสิบแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งน่าจาก Light Cone ด้วยไง ที่มันสนั่นด้วยก็มี Light Cone ด้วยทุกคนที่มันช่วยเพิ่มความสนั่น คือทีละล้านแบบล้านล้านเก้าสองล้านอะไรเงี้ยใน Pure Fiction เมื่อกี้ เราใช้แค่ เอ็ม ซี buff นะทุกคน เออ โคตรจะจึ้งอ่ะ ก็สำหรับใครที่ลังเลว่าจะกด Herta อี สอง ดีไหม กดเลยทุกคน ผมแนะนำสนุกว่า Herta อี สอง ตอนนี้คือกำลังไปนะทุกคนอีกยี่สิบสองชั่วโมงเนาะใครที่ ยังลังเลอยู่ก็แนะนำนะครับ ถ้าอยากจะกด อี สอง กดเลยนะครับทุกคน หรือใครอยากแบบอยากยังลังเลว่าจะกดประจำตัวดีไหมก็กดเลย <laughs> ไม่ได้ขายแต่มันดีจริงๆ ทุกคนประจำตัวก็ดีช่วยเรื่อง skill point ด้วยแล้วก็ damage ด้วยเนาะแล้วก็ส่วน อี สอง อ่ะ ไขกุญแจสนั่นโจมตีกุญแจสนั่นนะทุกคน โอเคทุกคนครับ ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้สำหรับ Pure Fiction วันนี้กับ Honkai Star Rail วันนี้ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าอยากให้ผมมาเล่นอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย see you later next clip something.
ほら、これが天才。
Welcome to my world. Renew your definition. World so high, we'll show and go beyond horizon, side by side.